วันนี้จะพา FC มาเกี่ยวข้าวกันนะคะ ดูสิข้าวสุกเต็มที่แล้ว ข้าวออร์แกนิก
โอเค เก่งมาก โอเค
แต่เดี๋ยวเราจะเอามาทำปลากินกันค่ะ ตอนนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย
โอเค
แล้วอลิก็จะมาช่วยป๋าทำอลิจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ
เอาให้ทั่วๆเอาเกลี่ยให้เข้าช่อง อ้าว
ว้าว
สาวสุดที่รักชิมก่อน
สวัสดีค่ะพบกับ Freshliday ชีวิตสมัยทุกวันเปิดประสบการณ์แบบด้วยกันกับพ่อลูกลุยสวน วันนี้จะพา FC มาเกี่ยวข้าวกันนะคะ ดูสิข้าวสุกเต็มที่แล้ว ข้าวออร์แกนิก ซึ่งอลิก็ตัดไม่เป็นหรอกก็คืออลิจะมาให้กำลังใจว่ามีกับป๊า แล้วก็ฝึกฝนไปด้วยกันนะจ๊ะ
นี่ไงเกี่ยวอย่างนี้ไงลูก เกี่ยวอีกกำหนึ่ง เห็นไหม นี่คือเทคนิค นี่ พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ
ว้าว
นี่เห็นไหมแล้วก็เลือกจับด้านข้างแบบนี้ แล้วก็มัด
โอ้ แต่ทำบ้างจัง
พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เห็นไหม แล้วก็จะวางไว้ วางไว้ แล้วขยับต่อไป โอเคป๋าสอนนะ อย่างนี้ไม่จับงี้ จับลงไปนิดนึง จับตรงนี้นะ อย่างนี้เสร็จปุ๊บ เวลาใช้เคียวอ่ะลูก เคียวเนี่ย อย่าใช้ตรงๆแบบนี้ อย่าเอียงแบบนี้ ให้เอียงอย่างนี้นะ เอียง 45 องศา แล้วก็ ชุบ 45 องศา ลองดูตัวนี้ ลองดูกำนี้ดู
จะเราหู
โอเค ลองดู ทำเองเลยทีนี้ 45 องศา
นี่นะคะ
ไม่ อย่างนี้ 45 องศา แล้วก็ดึงขึ้น ดึงขึ้น ดึงเลยดึงเข้าหาตัว
กว่า
ดึง นี่ไม่เป็นไร วันละนิด วันละหน่อย โอเคมา แล้วก็ดึงเข้าหาตัว ดึงเลย <laughs> โอเค มา
เย้
ป๊าป๊าจับ
เดี๋ยวไปเป็นคนจับมันนะหนูเอาเอง
โอเค เวลาหนูดึงอ่ะลูก หนู ก็คือถ้าเราดึงอย่างนี้ไม่ได้ คือเห็นไหม คมมีดมันเป็นอย่างเงี้ย หนูก็ต้อง เหมือนปากอ่ะ เหมือนปาก อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย เห็นดูนะ มันจับไว้สิ มันจับไว้สิ นี่
ว้าว
ลองดู เอามาให้ป๊าป๊า ทีนี้หนูจับเองเลย ลองเองเลย
โอเค
เออ นั่นแหละ โอเค เก่งมาก โอเค เก่งมากเลยลูก มา ต่อ ยังไม่ได้1 กรัมเต็ม
อีกนิดนึง
เอาแรงหน่อย ดึงหน่อย ดึงด้วย
สู้
โอเค
โอเค very good
ได้เวลากินมื้อเที่ยงแล้วค่ะ เดี๋ยวจะให้ป๊าก่อไฟ แล้วเดี๋ยวแอลลี่ไปเก็บวัตถุดิบเอง FC นี่ก็ไม่รู้ว่าชื่ออะไรนะ แต่เดี๋ยวเราจะเอามาทำปลากินกันค่ะ เดี๋ยวเราต้องใช้ผักชีฝรั่งด้วย เพราะมันหอมมากเลย ว้าว โอเค มาเก็บพริกกันเถอะค่ะ ต้นนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ว้าว
อะไร
เปียงมาเลย
ได้วัสดุหรือยัง
ได้แล้วจ้า กำลังล้างผักอยู่จ้ะ
ป๊าป๊าก่อไฟเสร็จละ มาเดี๋ยวป๊ามาช่วย
โอเค
ลี่
จ้า
เนี่ยหนูต้องแยกมันออก เนี่ยแยกหัวมันออกก่อน แยกออกมาเสร็จปุ๊บ อันนี้ใช้ได้ทั้งรากทั้งหัว แล้วก็ใบ
ค่ะ
ส่วนพอหนูเจอใบเนี่ยใบที่แห้ง ใบที่แห้งหนูเอาออก โอเค
โอเค
ใบที่แห้งหนูเอาออกนะ
FC ไอรี่เอาตะไคร้ไม่เป็น เดี๋ยวจะให้ป๊าป๊านั้นมาช่วยเอาให้ป๊าป๊าจะได้สอนไอรี่ไปด้วยค่ะ
ให้ลี่อย่างนี้ลูก หนูปาด อย่างนี้ อย่างนี้เสร็จปุ๊บ หนูเอามีดแหย่เข้าไป อย่างนี้
เย่อันที่ใหญ่ๆเหรอคะ
ใช่ เลือกต้นที่ใหญ่ที่สุด อย่างนี้ก็ได้ละ
ว้าวป๊าป๊า
โอเค
ตัดทีละได้สองต้นเลย
ทีนี้หนูมาลงมือทำ
สู้
ตัดอย่างนี้เลยลูก ตัดอย่างเงี้ย มัน ไม่ ตัดอย่างนี้เลย โอเค
โอเค เก่งมาก
เก่งมากลูก โอเค เรียบร้อย ไป let's go
Let's go. แล้วอลิก็จะมาช่วยป๊าทำอลิจะได้เรียนรู้ไปด้วยกันนะคะ วันนี้อลิอาจจะยังไม่เก่ง แต่ว่าอลิจะตั้งใจฝึกอลิจะได้เก่งขึ้น ความชำนาญในทักษะมีแค่วิธีเดียวเท่านั้นที่จะเก่ง คือฝึกแล้วก็ฝึกแล้วก็ฝึก ทำแล้วก็ทำแล้วก็ทำ
โอเค ตามได้แล้ว
อ้าว
<laughs> ตามได้แล้ว ช่วยกันทำเร็ว
เปิดประสบการณ์การเรียนรู้ไปพร้อมกับแอลลี่กันนะคะ จืบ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  จืบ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  จืบจืบจืบ
เคลลี่เดี๋ยวเอา เนี่ยทำปลานะเอาตะไคร้ยัดลงไปในท้อง
โอ้โห มันจะได้หอมๆใช่ไหมคะ
ใช่มันจะได้หอมๆยัดเข้าไปเลย ให้มันอยู่ในท้อง
นี่ มันพอยัดในนั่นน่ะ
เสร็จปุ๊บไอ้นี่เดี๋ยวหนูตักให้ป๋านะแล้วป๋าเป็นคนนวดป๋าเป็นคนหมัก
โอเคหนูก็อยากนวดแล้วก็หมักด้วยค่ะ
เอางั้นเหรองั้นคนละฝั่งไหม ที่จริงมันใส่ฝั่งเดียวอ่ะห้ามป๋าให้หนูเป็นคนนวดแล้วกัน
เอาไปสิ เย้หนูจะนวดแบบนี้เลยเอานิ้ว
มือหนูไม่มีแผลใช่ไหมเพราะมันมีพริกไง
ไม่มีแผลใช่ไหมถ้ามีแผลมันจะแสบนะ
อืม
ไม่มีแผลจ้ะ
โอเค
ไม่มีแผลเลย
อ่ะ
งดงาม
น้ำป่าลุยเกลือนิดนึงก่อน โอเคป๋าเป็นคนนวดเกลือนะ
โอเค หนูนวดเกลือดีกว่า
หนูนวดเกลืออ่ะ
ไปเลยนะ
ไอชิว
โอ้ยมือไปล้างวะเนี่ย
งั้นไม่ต้องนวดแล้ว ไม่งั้นต้องไปล้างมือ ไม่ให้นวดแล้ว
โอเค งั้นเราไปล้างมือแป๊บนึงเดี๋ยวมา
โอเคไปล้างมือกัน
มาแล้วจ้ะ
โอเค หนูนวดนะ หนูนวดนะ อ่ะหนูนวดฝั่งนี้ก่อน
โอเค
เดี๋ยวปาตักให้
หนูนวดปลาอะไรลูก
เอานวดเลยเอาให้ทั่วๆเอาเกลี่ยให้เข้าช่อง
เขียนให้เข้าช่อง
ให้เข้าไปที่ช่อง แล้วป๋าจะใส่เข้าไปในเหงือกตรงนี้ด้วย นี่ตรงนี้
แบบนี้เลยเปิดช่องก็เอาดิยัดใส่เข้าไปเลย
<laughs> ใช่ โอเคทีนี้พลิกกลับมาพลิกกลับมา
แรงจ้ะ ชึบ
พลิกกลับมา พลิกกลับมาเสร็จปุ๊บ
หนูขอใช้ช้อนหน่อยได้ไหมคะ
ป๋าไปเตรียมไฟละถ้างั้นหนูตัดแล้วก็หนูนวดเลยโอเค ป๋าไปเตรียมไฟให้แรงๆ
ค่ะ จึ๊บ ไม่ต้องนวดหรอกเข้าไปเลย จึ๊บ จึ๊บ แล้วเรากินมื้อเที่ยงกันแล้วเดี๋ยวจะให้ป๊าป๊าเปิดให้กินกันเลยนะคะ
โอเคก็มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหนี่ครับใบตองอย่างหอมครับ ทีนี้ก็ เปิดทันทันทันท
ห
ว้
ง
อมมากเลย
าวยังไม่เห็นเลย ว้าว
ว้าว ว้าว
ว้าว
โอเคโอเคนี่ครับนี่ครับจะชิมแล้วนะครับ ป๋าเป่าให้นะ โอเคให้ลูกสาวสุดที่รักชิมก่อน
โอ้วงวง
ร้อนแต่อร่อยไหมโอเคเดี๋ยวชิมดู รสชาติจัดจ้านมากอร่อยครับ
พ่อแม่ลูกขอตัวไปกินมื้อเที่ยงไปกินข้าวกันนะคะ โอเค FC วันนี้ก็ทำงานกันเสร็จแล้วนะคะ ซึ่งไอริก็แบบไม่ทำอะไรหรอกก็คือแบบแต่ไอริก็เหนื่อยเพราะแบบวิ่งเล่นจนเหนื่อยอ่ะ <laughs>
โอเค ไปกลับบ้านกัน let's go เก่งมากลูก ค่อยๆฝึกไป <laughs> ลูกสาวป๊าป๋าเหนื่อยแล้วใช่ไหมโอเคหนูอย่ารักคอป๊าป๋าแน่นไปสิ โอเค let's go กลับบ้านกัน กลับบ้านกัน โอ้โห
เห็นพระจันทร์ด้วยเห็นไหม
ข้างหลังนู่นมีพระจันทร์ด้วย ไม่รู้ FC เห็นหรือเปล่า ข้างหลังนู่น เห็นไหม
ไม่น่าเห็น
ไม่น่าเห็น โอเค let's go กลับบ้าน เหนื่อยไหมลูก
เหนื่อย
สู้ไหม
สู้
ไป <laughs> โอเคถึงกระท่อมแล้ว ถึงกระท่อมแล้ว ไป let's go ปิดบ้าน เดี๋ยวผมหาต้นใหญ่ๆ ผมกำลังจะทำต้นใหม่
จับแค่มือเดียวสิแม่มันจะได้เห็นไง
FC เจ๋งไหมป๊าป๊าทำที่เป่าให้จากต้นข้าว
เจ๋งไหม ขึ้นดนตรีจากต้นข้าว